คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เป็นพุทธบูชา
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
FC แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้เนาะค่ะ วันที่ 12 สิงหาคมนะคะ
เชิญท่าน
ก็เป็นวันแม่แห่งชาติเนาะค่ะ
คุณครูประสาทพรนะครับ
แอก็ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะคะ
ผู้ที่
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะท่านผู้ชม
ไป แสวงบุญ มีที่ไหนทำบุญท่านก็ไปนะครับ
อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกๆหลานๆไปนานๆนะคะ
เรียนเชิญครับท่านนะครับ ต่อยอดไม้สวรรค์
ค่ะและ เมื่อนี้เนาะค่ะทาง
ครับ
วัดโพชุมนะคะ
ยัง ไม่จบยังไม่นับนะครับไม้สวรรค์
หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ ถูก 3 ตัวนะคะ
ยังไม่จบนะครับ
594 นะคะแต่ตัวเลขของปูชีพขาวเขียนขึ้นหน้ากระดาน
ก็เป็นอีกสักครู่
549 เนาะค่ะ หลายๆทางก็ซื้อ 549 594ก็จะถูก 3ตัวตรง
นับแล้วก็บันทึกเอาไว้เดี๋ยวจะลืมนะครับ
3 ตัวโต๊ดกันเนาะค่ะ ในมื้อนี้เพิ่นกับ เป็น มื้อดีนะคะเลิกงามยามดีนะคะ เป็น มื้อวางศิลาฤกษ์นะคะ สร้างหอระฆังเนาะค่ะเพราะว่า คุณพ่อนะคะ ตาหนวดเนาะค่ะที่อยู่ วัดกุดแฮตะกี้นะคะ ที่ทำพิธีขอโชคขอ ลาภนะคะ เพิ่นได้โชคได้หมาเนาะค่ะเพิ่นมานั่ง มาเยี่ยมพระอาจารย์นะคะ เพิ่นได้หันไปทางต้นขามนะคะ เป็นพระธาตุเก่าแก่นะคะเพิ่นก็ไปเห็นตัวเลข594 นะคะ
ครับ
ซึ่งก็ตรงกับเลขที่ เขียนขึ้นนะคะ ขึ้นกระดานขึ้นบอร์ดไว้อยู่
ท่านต่อยอดนะครับไม้สวรรค์
หอปูชีพขาวเนาะค่ะเพิ่นกับ
ต่อยอดเอาใส่
ได้โชคนะคะถูกล้านกว่านะคะเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพใหญ่เนาะค่ะสร้างหอระฆังนะคะ
พานได้เลยใส่พาน ได้ คุณครูประสาทพรนะครับ
ค่ะตอนนี้กำลังนะคะไทยบ้านเนาะค่ะ
ได้มาต่อยอด100
กำลัง
บาทนะครับไม้สวรรค์
รอตัวเลขไม้สวรรค์นะคะ
ขอให้ได้บุญได้กุศล
รอยอดไม้สวรรค์เนาะค่ะ
ตลอดทั้งครอบครัวนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอใจจดใจจ่อนะคะ รอสักครู่มันมาค่ะ เอาอันแล้วอันนั้นเพิ่นว่าเอาไปบ่
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของประเทศนะครับของชาวไทย
สามไม้นะ
ทุกคนทุกท่านนะครับเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ก็นับว่า วันนี้เป็นวันแม่คุณแม่ทั้งหลายก็มาทำคุณงามความดีมาทำบุญนะครับสร้างบุญสร้างกุศล นะครับ เพื่อ เสริมบารมีให้กับตนเองและครอบครัว ครับ ครับก็นับว่าเป็น
ได้ยินแต่ 17 แล้วก็เม็ดบ่เจียบ
เกียรติและก็เป็นสิริมงคล ให้กับทางครอบครัวโดยวันนี้
อ๋ออันนั้นอยู่ในกระถางน่ะเห็นเลขธูป
ทางคุณพ่อไพนี คุณแม่
ธูปมีหยังเจี๊ยบ
สถาพรยอดสุวรรณซึ่งก็เป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับรวมทั้ง
จุดเอาเลิกเอาชัย
พระอาจารย์จุดแม่นบ่
คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ
แม่น
อ๋อ
เป็นเจ้าภาพ
น่าจะเป็น7เป็น 1เป็น 2ได้ไหมเป็น
วางศิลาฤกษ์หอระฆังนะครับ
อ๋อเดี๋ยวมาเพิ่นเบิ่งเนาะ
ไป ส่อง
เพื่อเสริมบุญบารมีให้กับตนเองและครอบครัวให้มีโชคมีลาภให้มีความสุขความเจริญ
อ๋อ คันว่าเบิ่งก็คือเลข7 เบิ่งจังหนึ่งก็คือเลข1เนาะ
นะครับ
หรือว่าจะเป็นวันที่12
เออ726126
เป็นไปได้
แต่ว่าตอนเบิ่งที่แรกคือเป็นเลข7บัดกลับมาเบิ่งรอบนี้คือเป็นเลข1เนาะ
กำลัง ยอดแรก กำลังนับ
ไม้สวรรค์ยอดไม้สวรรค์บ่
ยอดไม้สวรรค์วันนี้วันที่12นะคะ
เลขธูป
บรรยากาศนะคะเด้อ
726126นะคะ ทางคณะกรรมการเพิ่นกำลังนับยอดไม้สวรรค์นะคะ
เดี๋ยวรอสักครู่ยอด เลขเป่า เขียนมาจากไหนล่ะคะ
ครับ ยอด ไม้สวรรค์นะครับ 8,444 บาทนะครับ
8,444 บาทนะคะ
8แล้วก็4 3ตัวนะครับ 8,444 บาท นี่คือยอดแรกนะครับ
3-4 ต้นเหรอคะ
คุณนายอยู่รังศาลา
อยู่เพื่อนศาลาเหรอ
เฮ้อเพิ่นสิท่านับมื้ออื่นบ่นี่เนาะ
อ๋อ เอาก็คือ ยอดวันนี้วันที่12
เอายอดเงินได้พี่น้องเด้อ
ไปฟังเล่าก็ได้บ่
เอามื้อนี้มีลาวมื้อนี้มีลาว
ปูชีปักชาวปูชีปักขาว ฮะ จุดวันที่
หรือท่านใดอยากไปเที่ยวต่างประเทศก่อนเนาะ
844นะ
เอาพี่น้อง
ยอดมาล่าสุดเลย
ยอดเงินเนาะที่อยู่บายสีเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ
อยู่บายสี
อยู่บายสีเนาะ
ค่ะ
อยู่บายสีเพิ่นพิธีงานมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
คือ
อันนี้เฉพาะยอดไม้สวรรค์
ครับผม
ที่อยู่ในพิธีเนาะ
แม่นแม่น
ครับผม
เมื่อผู้ใดอยากไป
เด้อพี่น้องเด้อ
ไปอะไรนะไปต่างประเทศนะ
เนาะ
ใช่
บายสี เนาะท่านบ่ แล้วก็เลขธูปขอโชคมื้อนี้เนาะ ทำพิธีสวดจุดตอนที่แรกเลย เนาะเพิ่นขอโชค
อ้าวยังเหลืออยู่ดิยังว่านั่นดิ
อยู่ไหนอีกล่ะ
ยังเหลืออยู่สั่นเพิ่นว่า
เอายอดแรกขึ้นมาค่ะแม่นยอดแรก
บอดี้บอดี้เหลือใบนี้ต้องบวกอันนี้เข้าไปอีก ต้องบวกเข้าไปอีก
ไหนล่ะ ยังอีกละเจ๊เอายังไม่ยังเอา
ยัง
ดึงออกมาอีกพ่อ้
ต องร่วมใบนี้น้ำต้องร่วมใบนี้น้ำ
เป็นยังไงพ่อดึงมาดูพ่อเอา
<laughs> เอา
ได้แต่ฝ้ายผูกแขนเหรอพ่อ
ว่า
หมายเลขเหรอ
นี่ว่าเอา
มันมีเหรอท่าน
มันมีอยู่บ่
ชื่อใส่
โอ้ไฟเพิ่นเอาไฟ
โอ้คนละที่โอ้ ก็ว่าอยู่ก็ว่าอยู่อ๋อ
แรงว่าพากันกำลังซองนึกว่า
เออ
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ อาจจะไปเที่ยวต่างประเทศได้
คือ
ชอบคนเห็นแล้วเนาะ
เออ ไม่เบา อ่ะแมน ไม่แน่อาจจะเป็นเลขหนึ่งก็ได้นะมหาเฮง วันนี้วันที่12
แต่ว่าตอนแรกเป็นเลข7ชัดๆเนาะ
เหรอ
บัดนี้มันขึ้นมาเป็นเลข 1
ครับเดี๋ยวก็สิลงโบสถ์คือกัน
โอ้ตัวแรกเป็น
ตอนแรกเบิ่งที่แรกเป็นเลข7เด้
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ติดตามผู้ห้ามา ยันบ่มาไว้โทษตามเลย ครับนมัสการครับขอบคุณหลายโอกาสหน้าสิขอรับใส่ขอ มาใส่มา9 โมงเช้านี่ยกเสา หอระฆัง
ค่ะ
หอระฆังเดี๋ยวก็สิมี
9 นาฬิกาเด้อมื้ออื่นครับ
FC แน่
9 นาฬิกา
ญาติโยมแน่ เขาเจ้าสิมา
พอกัน
สวดชยันโตยกเสา
อยู่วัดเฮา
ค่ะ
เรียบร้อยบัดนี้ก็สิแห่ต้นเงินอยู่บ้านอยู่ไสก็อีพ่อยังเกาะอีพ่อขามอีหยัง พ่อคำหอ สิเริ่มต้นที่อันต้นเงินอยู่พุ่นทั้งต้นประปาทั้งต้น
อ๋ออยู่หอปูน่ะบอกให้มันมาค่ะ
แมน หมองนั่นแหละเสร็จแล้วเบิ่งเงินพร้อม
ค่ะ
แล้วสิได้อกดีใจฮะสิได้หลายกว่าเก่าเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็แห่มาให้ลูกให้ญาติโยมได้เห็นต้นดอกหมอกดอกไม้แห่ออกมานี่เข้าวัดเฮา เราก็รอบสามโมสามเที่ยก็ จบพิธี
ค่ะ
ถวายเงินแล้วก็นับต้นเงินมันสิมีต้นเงินสองอย่างต้นเงินผ้าป่ากับต้นเงินอีพอ
ค่ะ ค่ะ
มิฉะนั้นเราต้องแยกให้ออกว่าต้นเงินอีพออยู่หม่องใดต้นเงินผ้าป่าหม่องใด
ค่ะ
เห็นบ่ล่ะก็ต้องถามกันก่อนว่าผู้ใดเป็นเงินผ้าป่าผู้ใดเป็นเงินอีพอถ้าเงินอีพอก็แยกออกมาก็นับกันให้เพิ่นก็บอกว่าให้นับดีๆแล้วลูกเพิ่นว่านะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแน่ๆเนาะ
หลังจากนั้นหลังจากเสร็จ นับเงินเสร็จเรียบร้อยเขาสิมี ตัวดีขึ้นกระดาษแม่นบ่ค่ะ
ใช่หลังจากเสร็จเรียบร้อยก็เอาเงินไปใส่อีพอก่อนตัวเอาใส่กระเป๋าแล้วกัน
ค่ะ
ให้เราอุ่นใจก่อนนี่เด้อพอเด้อก็สิไปบอกเราตัวนี่เด้อเลขนี่เด้อเงินเจ้าจังซี่นะ
เพราะว่าหลายๆท่านก็ถามมาว่าคันมามื้ออื่นนี่สิเห็นตัวเลขขึ้นกระดานเลยบ่จั่งซี้แหม
ถูกต้อง มาเห็นปั๊บโลดซื้อปั๊บโลด
จ้า
ถ้ามาทางสิ หา FC ก็สิไปนั่งแกะแกะนี่ 30 นาทีก็ไปดิแม่นบ่
จาก
ค่ะ
ก็ไปแล้ว
3อาจจะกลายเป็น8ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
มิเช่นประชาสัมพันธ์ให้เพิ่นมารวมดีที่สุดสร้างบุญบารมีนำกันเนาะสร้างบุญบารมีนำกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเฮ็ดสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนี่ มีแต่ FC มีแต่ชาวบ้านชาวเมืองนี่ที่อาจารย์บ่ได้ไปเฮ็ดหน้านี่เขาสิมีเงินมาสร้างเองเนาะมิฉะนั้นอาศัยผู้เพิ่นบุญบารมีอีพ่อนั่นแหละ บุญบารมีอีพ่อหมู่บ้านนี่เฮ็ดกันนั้นโอ้ยเรายิ้มมาซั่น ปกติตาหน่วยใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้ตาฮี่ๆยิ้มออกงามหมู่บ้านนั่งคุยกับพระแขกหลวงพี่แขกบ้านดุงศรี
ค่ะ
ย่างไปหาเราโอ้ยเรายิ้มสุดยอดมิฉะนั้นเด้อมื้ออื่นสรุปแล้ว9 โมงเช้าเฮายก ประตูยกเสาหอระฆัง
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เริ่มแห่เข้ามาคนแห่ก็บ่เพิ่นบ่เอาดนตรีดิเพิ่นสิเอาพิณ
ค่ะ
พิณเพิ่นมาแก้เพิ่นถือ6,000บ่มีเงินมีทองหยังบ่ อีพ่อก็เลยไปเอามึงสิเฮ็ดหยังให้กูก็เลยว่าสิดีดพิณสิซื้อพิณมาดีด พิณสดๆเลย
โอ้พี่น้องว่าเบิ่งพิณ
ค่ะ
พิณสดๆมาฟ้อนนำกันอัน สาเหตุที่ให้มาบีบพิณเราผิดกฎอีพอ ขาดไปอยู่ 3-4 นาทีมันบ่ทันถึง6
เมื่อ
โมงเช้า เราจบก่อน
เมื่อนั้นสิค่ะ
เราจบก่อนเราก็เลยบอกว่า
ไปเสียบนะครับ
โอ้
ไปพูดเป็นคนเสียบมันจังสีดีใจ
สาธุสาธุ แต่มันเป็นใบซุกๆนี่ ใบซุกๆตัวนี้สิ แห้งอยู่ เอา
เอาต่อยอดต่อยอด
สุดยอด
สาธุน้ำเพิ่น
หลักก็เลยนำเรียนให้ญาติโยม FC ทุกผู้ทุกคนก็ขอขอบคุณแอดมินต่างๆก็เป็นมหาเฮงเนาะ เกียบ มลทกาญ อันนี้หยัง ฮะ
จีด
จีดพารวย
ค่ะ
อันนี้เกียบเนาะอันนี้อีพอเฮียห้าประธานใหญ่กุดแฮอันนี้ก็พอสอพาโชแมนมณีรัตน์
รัดมณีค่ะ
มันนี่ อีก้า พารวยแล้วพูดได้อีก ฮะ ไม่ผ้ารวยโอ้ดีแล้วอกดีใจ มาตุ่มมาหุ้มกันเด้อ FC มาสั่งซอยกัน เฮ็ดหยังทำหยังเฮาก็ไปนำกัน หลายสิ่งหลายอย่างเด้ก็อาศัยพวกท่านนั่นละ อีกอย่างหนึงนี่ มันก็ บ่พึ่งพาอาศัยบุญวลี ทั่วประเทศเฮาก็บ่ได้เด้แม่นบ่มันก็บ่สร้างบ่แปลงขึ้นเด้มิฉะนั้นก็ขอขอบบุญขอบคุณแอดมินต่างๆให้โชคให้ชัยมีFC หลายๆ มากมายก่ายกองเอาจังซั่นละเอาสาธุสาธุ อาจารย์สิลงอุโบสถตอนนี้
ค่ะ
ต่อไป
เอาค่ะแต่
อย่าพลาดพรุ่งนี้
เมื่อนี้กับเพื่อผู้ใดอยากไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ
ผู้เดียวแต่ออเดอร์ไป
หรือว่าอาจไม่แน่นะคะ อาจจะเป็นนะคะ ตัวเลขนำโชคเนาะค่ะในงวดวันที่16ก็ได้นะคะ
ฮะ
เพิ่มอีก400เลยเพิ่มต่อยอด
8,000
เอาค่ะ มีคนมาต่อยอดอีก400นะคะ จากยอด 4 4 4เป็น8844นะคะ กระลง44แต่ว่า88ได้ค่ะแห้งอันนี้ก็เก้าบัดเนี่ย88กับ44นะคะไปต่างประเทศได้เลยเนาะค่ะ
ครับตอนนี้
นี่นะคะ
ไม้สวรรค์นะครับจาก พุทธศาสนิกชน ทุก
8,444
8 1ตัวแล้วก็4
8844
3ตัวนะครับ อันนี้เป็นยอดไม้สวรรค์ นะครับ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับยอดไม้สวรรค์ในมือนี้นะคะท่านผู้ชมอยากเอาไปเสี่ยงโชคนะคะทางเพื่อนบ้านนะคะบ่ว่าจะเป็นฮานอยหรือว่าลาวเนาะค่ะกะลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ยอดแรกเนาะค่ะ8444นะคะ และเพิ่งก็มาต่อยอดเพิ่มอีก400เนาะค่ะเป็น 8844เนาะค่ะส่วนเลขธูปนะคะเลขธูปเนาะค่ะ
ขอความกรุณา ขยับรถให้ด้วยนะครับบจ 129นะครับ
จุดเอาเลิกเอาใช่นะคะในพิธีเนาะค่ะ
129 หนองคายนะครับ1296หนองคาย
ได้ 726นะคะ
ขอความกรุณา
726นะคะ
ขยับรถให้สักนิดนะครับ
ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ
ขอบคุณครับ
โชคดีนะคะถูกหวยรวยเงินนะคะในงวดวันที่16สิงหาคม2565และนะคะในมื้อนี้เนาะค่ะวันที่12สิงหานะคะ
หลังจากที่ปู่ชีปะขาวนะครับ
ก็ให้ได้ค่ากับข้าวแลงเนาะค่ะได้ค่ากับข้าวนะคะตอนเย็นกันทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ให้โชค ทางภาค